สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม กับดิฉันอัญชันทรงพุทธ คุณผู้ชมคะไต้ฝุ่นทกสุรีเพิ่งพัดผ่านไป ไต้ฝุ่นขนุนซึ่งเป็นไต้ฝุ่นลูกที่ หก ของปีนี้ก่อตัวขึ้น จะเข้าใกล้ไต้หวันที่สุดในวันพุธนี้ ล่าสุดทิศทางของไต้ฝุ่นขนุนเลี้ยวขึ้นเหนือกรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันพยากรณ์ว่าคืนวันอังคารที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้อาจมีประกาศเตือนภัยทางทะเล และไต้ฝุ่นอาจหยุดอยู่กับที่นานขึ้น คาดส่งผลให้ภาคกลางและภาคใต้มีฝนตกหนัก
ปัจจุบันไต้ฝุ่นขนุนอยู่ห่างจากไทเปไปในทะเลทางตะวันออกเฉียงใต้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ตาของพายุไต้ฝุ่นมองเห็นได้อย่างชัดเจน คาดว่าจะพัฒนาต่อไปจนถึงสูงสุดที่พายุไต้ฝุ่นระดับปานกลาง จากแบบจำลองแสดงให้เห็นว่าไต้ฝุ่นอาจหันไปทางเหนือก่อนกำหนด ฉะนั้นความเป็นไปได้ว่าจะขึ้นฝั่งที่จีนจึงลดลง เส้นทางยังคงมีความผันแปร จากนี้ต้องสังเกตการเปลี่ยนแปลงของหย่อมความกดอากาศสูงในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนเหนือที่อาจรุกเข้ามาในทะเลทางตอนเหนือของไต้หวัน
二号、三号会比较接近台湾附近，所以我们也不排除可能在一号晚间到二号清晨是也有发布海上警报的可能。
เจิ้งหมิงเตียนอดีตอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันวิเคราะห์ว่าตอนนี้ด้านตะวันตกของไต้ฝุ่นขนุนมีหย่อมความกดอากาศต่ำและยังถูกล้อมรอบด้วยเขตความกดอากาศสูงซึ่งในสภาพแวดล้อมเช่นนี้มีโอกาสพัฒนาต่อเนื่องและทำให้ทิศทางการเคลื่อนตัวของไต้ฝุ่นเกิดการแปรผันการคงอยู่ของไต้ฝุ่นจะยาวนานขึ้นผู้เชี่ยวชาญด้านอุตุนิยมวิทยาจึงเตือนว่าต้องให้ความสนใจเมื่อไต้ฝุ่นเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณทะเลทางภาคเหนือของไต้หวันเพราะอาจหยุดนิ่งอยู่กับที่นานขึ้น
这个转弯过程当中，就恐怕会持续多一点的时间，那可能会有三四天以上，所以恐怕有有的预测，现在的确是到周末都会持续在我们北方很远的一个海面影响。
ไต้ฝุ่นเคลื่อนตัวเข้าใกล้ไต้หวันส่งผลกระทบอย่างค่อยเป็นค่อยไป กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนคลื่นสูง โดยทะเลทางตอนเหนือของจีหลง ภาคใต้ภาคตะวันออกแหลมเหิงชุนและเกาะม้าจู ล้วนมีโอกาสเกิดคลื่นสูง เออล้วนปีเมืองผิงตงกับเกาะล้านหวีเมืองไถตง ล้วนพบคลื่นสูงสองเมตรแล้ว ประชาชนทำกิจกรรมทางทะเลต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
คุณผู้ชมคะสัปดาห์ที่แล้วไต้ฝุ่นทกสุรีสร้างความเสียหายให้แก่ภาคใต้ของไต้หวันอย่างรุนแรง ไม่เพียงที่เกาสงมีต้นไม้ริมถนนหักโค่นลงกว่า เก้าร้อย จุด และบางส่วนล้มทับรถยนต์ของประชาชนเสียหาย ทางหลวงสายหนานเหิงช่วงบนภูเขาทรุดตัวลงเพราะฝนตกหนัก กรมทางหลวงประกาศควบคุมการจราจรตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาของเช้าวันนี้เป็นต้นไป ผู้ที่ใช้ทางหลวงหนานเหิงจากเกาสงไปยังไถตงต้องขับอ้อมวนช่วงหยาโค เพราะถนนช่วงนี้ถูกปิด ส่วนผู้ที่เดินทางจากไถตงต้องอ้อมช่วงเซี่ยงหยางไป เพราะคาดว่าผ่านเส้นทางนี้ไปเกาสงไม่ได้ นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางขึ้นไปท่องเที่ยวบนภูเขาต้องสอบถามสภาพการจราจรให้แน่ชัดก่อน นอกจากนี้ผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นทกสุรียังทำให้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ต้นไม้ริมถนนในนครเกาสงโค่นล้มแม้แต่รากยังโผล่ขึ้นมา บางส่วนยังทับรถยนต์ประชาชน บริเวณใกล้เคียงจนเสียหาย เจ้าหน้าที่ต้องเร่งเก็บกวาดจนเหนื่อยอ่อน ณ วันที่ สามสิบ ต้นไม้หักโค่นลง เก้าร้อย จุด ไปดูการประชุม สองบวกสอง ระหว่างรัฐมนตรีกลาโหม และรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐกับออสเตรเลียกันค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ได้ร่วมประกาศขยายความร่วมมือทางการทหารระหว่างกัน พร้อมออกแถลงการร่วมให้ความสำคัญกับสันติภาพและเสถียรภาพในช่องแคบไต้หวัน รวมถึงคัดค้านการเปลี่ยนแปลงสถานภาพเดิมของช่องแคบไต้หวันเพียงฝ่ายเดียวด้วย
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่เมืองบริสเบนประเทศออสเตรเลียได้มีการจัดประชุมประจำปี สองบวกสอง ระหว่างสหรัฐกับออสเตรเลียซึ่งชื่ออย่างเป็นทางการในการประชุมครั้งนี้คือออสมินโดยหลังการประชุมได้ออกแถลงการร่วมกันเน้นย้ำถึงความสำคัญของสันติภาพและเสถียรภาพทั่วช่องแคบไต้หวันต่อต้านการเปลี่ยนแปลงสถานภาพที่เป็นอยู่เพียงฝ่ายเดียวและเรียกร้องการแก้ไขปัญหาสองฝั่งช่องแคบอย่างสันติ
Necessary opposing its efforts to disrupt freedom of navigation and overflight in the South and East China Seas, to upend the status quo that's preserved peace and stability across the Taiwan Straits, to pressure countries through economic coercion.
สหรัฐอเมริกาและออสเตรเลียย้ำถึงการต่อต้านอย่างแข็งขันต่อการกระทำที่กระทบเสถียรภาพในทะเลจีนใต้และยังแสดงความกังวลเกี่ยวกับการอ้างสิทธิทางทะเลที่มากเกินไปของจีนซึ่งไม่สอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศและเป็นการกระทำเพียงฝ่ายเดียวที่เพิ่มความตึงเครียดในภูมิภาคโดยได้เน้นย้ำถึงบทบาทสำคัญของไต้หวันในด้านเศรษฐกิจและประชาธิปไตยของภูมิภาคอินโดแปซิฟิกและจะทำงานร่วมกันเพื่อสนับสนุนการมีส่วนร่วมของไต้หวันในองค์กรระหว่างประเทศขณะที่นักวิชาการวิเคราะห์ว่าหลังจากการแข่งขันทางยุทธศาสตร์ระหว่างสหรัฐจีนเริ่มขึ้นสหรัฐอเมริกาได้ค่อยๆยกระดับความสัมพันธ์กับพันธมิตรดั้งเดิม กระทรวงกลาโหมไต้หวันแถลงว่าตรวจพบเครื่องบินขับไล่ เจ สิบหก ของจีนจำนวน สิบเอ็ด ลำเข้ามาก่อกวนในทะเลไต้หวันโดยในจำนวนนี้ หก ลำข้ามเส้นกึ่งกลางสองฝั่งช่องแคบ
คุณผู้ชมคะพันธมิตรผลักดันการเสียชีวิตบนท้องถนนเป็นศูนย์ระดมครอบครัวของสมาชิกและกลุ่มผู้พิการออกมาเดินขบวนประท้วงที่หน้าสภานิติบัญญัติโดยได้ยื่นข้อเรียกร้อง ห้า ประการพร้อมขู่จะเดินขบวนประท้วงครั้งใหญ่ที่ลานข่ายตาเกอหลันหน้าทำเนียบประธานาธิบดีในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ ระหว่างที่มีคนเดินข้ามทางม้าลายรถยนต์ยังขับผ่านไปจนเกือบจะชนคนเข้าภาพในลักษณะเช่นนี้พบเห็นได้บ่อยในทุกพื้นที่ของไต้หวัน ปีที่แล้วมีเด็กเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุจราจรมากถึง เก้าพันสามร้อย คน สร้างความวิตกกังวลให้แก่ผู้ปกครองเป็นอย่างมาก ในวันนี้พันธมิตรผลักดันการเสียชีวิตบนท้องถนนเป็นศูนย์ออกมาประท้วงพร้อมยื่นข้อเสนอ ห้า ประการ ได้แก่เพิ่มอุปกรณ์ความปลอดภัยของคนเดินถนน ปฏิรูประบบการอบรมและสอบใบขับขี่ บังคับใช้กฎหมายป้องกันสิทธิคนเดินถนนเป็นต้นพร้อมขู่ว่าจะจัดการประท้วงครั้งใหญ่ที่ลานขายตาเกอหลันหน้าทำเนียบประธานาธิบดีในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้หวังสร้างความปลอดภัยให้คนเดินถนน ข่าวสุดท้ายไปดูเหตุระเบิดที่โรงเก็บประทัดตำบลมูเนาะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสกันค่ะเหตุระเบิดครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงบ่ายวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาแรงระเบิดทำให้โรงเก็บประทัดและบ้านเรือนในรัศมี ห้าร้อย เมตรพังทลายเสียหายยับเยินพบผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบสอง คนและบาดเจ็บอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ราย
ควันไฟพวยพุ่งสู่ท้องฟ้า เสียงระเบิดตามมาต่อเนื่อง รถยนต์คันหนึ่งเห็นได้ชัดว่าถูกระเบิดพังยับเยิน เหตุระเบิดรุนแรงเกิดขึ้นที่โรงเก็บประทัดตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกรกจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา นอกจากตัวโกดังราบเป็นหน้ากองแล้ว อาคารบ้านเรือนรัศมี ห้าร้อย เมตร ได้รับความเสียหายอย่างหนัก เหตุระเบิดครั้งนี้สันนิษฐานว่าเกิดจากคนงานเชื่อมเหล็กเพื่อต่อเติมโกดัง ระหว่างเชื่อมเหล็กเกิดสะเก็ดไฟตกใส่กล่องกระดาษเก็บดอกไม้เพลิงที่กองอยู่จำนวนมากจนเกิดระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวส่งผลให้อาคารบ้านเรือน สองร้อย หลังในรัศมี ห้าร้อย เมตรพังยับเยิน ชาวบ้านหลายพันคนได้รับผลกระทบและยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตจำนวนมาก หลังเหตุระเบิดส่งผลให้เกิดไฟไหม้ลุกลามไปทั่วตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกรกซึ่งเป็นพื้นที่บริเวณชายแดนไทยกับมาเลเซียเดชบุญสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้เนื่องจากมีผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่า หนึ่งร้อย คนนอกจากเร่งส่งผู้บาดเจ็บไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้วทางการได้จัดส่งทหารเข้าไปให้ความช่วยเหลืออพยพชาวบ้านที่รับผลกระทบประมาณ ห้าร้อยถึงแปดร้อย คนไปยังสถานที่พักพิงชั่วคราวพร้อมช่วยเก็บกวาดซากปรักหักพัง
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ